นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ยน้ำมัน เฮ้ยมีเด็กด้วย เฮ้ยยังไม่ตาย รีบเอากลับก่อน
Closet full of secrets and skeletons, awakes but nothing's true.
นี่เด็กคนนี้กำลังจะตายหาอาหารให้กินก่อนเร็วเข้า
ไปที่บ้านหลังนู้นเลย
ท่านผู้เฒ่า มีอะไรงั้นเหรอ
For me to do. It's easier to run away, but
เอานี่ไปกินซะ
today we got to
โอ้ยหนัก
cast the shadows out from sight. A final stand, a shouting cry.
เออโอ้ย หาท่า
All the wrongs now turn to right. So fight the past, take back the night, and call upon the torch tonight to bring out all
เออให้หนูพักก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ยืนขึ้นเลย เอานี่ไป เราต้องฝึกวิชาไหนลองตีมา
หนักชิบหาย
5 ปีต่อมา
To take back the night.
เย้
Bridges burning broken on different sides. We start anew.
นี่มันอะไรกันเนี่ย
Being chased by monsters to face head on, or
โอ้ ตำนานผู้ฆ่าฮีโร่บายนี่นะ
เฮ้ยเงียบเงียบยะยะ ไงล่ะ
เจ้าเก่งขึ้นมาก ดีมาก กลับกันเถอะ
เฮ้ยหมู่บ้าน เฮ้ยอาจารย์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ย ไม่จริงอ่ะ
So fight the past, take back the night, and
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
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 เฮ้ยมานี่มา
เฮ้ย
เฮ้ย นี่แน่
เฮ้ยมันจะแดก
เฮ้ยยะยะ ยะนี่ไงมาไงวะเนี่ยเฮ้ยของ เฮ้ย
เฮ้ย
มาไงเนี่ย
เนี่ยเข้ามาเลยไอ้อ้วน นี่เว้ย เฮ้ยโง่จริงๆอะไรเนี่ย เฮ้ยใคร เออ
ฮะ อาจารย์ ไม่ ออกไปนะเว้ย เฮ้ย หน่อยแน่เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ ท่านอาจารย์ ไม่ โอ้ อาจารย์ อาจารย์ ไม่ ของแกฮีโร่ไป นี่ เจอแล้ว ฉันจะฆ่าแก ไปเลย ฮะใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตามมาสิ เฮ้ย ว้าว คิดว่าใหญ่กันเหรอ ใหญ่นักใช่ไหม ถึงแล้วเว้ย ได้เวลาลาโลกแล้ว ไอ้เจ้าฮีโร่บาย เฮ้ยมาไงวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โถ่เอ้ย ย่าเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยไม่จะแดก เฮ้ยอึบ อึบอึบตาย ซะ เฮ้ เหนื่อยเว้ย จบสักที ลาขาด